ได้เลย ผมจะส่งพวกเขาอย่างรวดเร็วและปลอดภัย
ไปตามแผนที่เพื่อไปยังสถานที่แสดงดอกไม้ไฟ
การแสดงดอกไม้ไฟกำลังจะเริ่มขึ้น เราเร่งมือกันเถอะ กดปุ่มค้างไว้เพื่อสตาร์ทล่องเรือต่อไป ไปกันเลย มีพายุมา ระวังให้ดี ขับเรือไปยังท่าเรือที่ใกล้ที่สุด ระวังให้ดี พายุกำลังแรงขึ้น พายุยิ่งแรงขึ้น เราเร่งความเร็วกัน เย้ เราอยู่ที่ท่าเรือแล้ว ผูกเชือกและตรึงเรือให้มั่นคง